ท่านผู้ชมวันนี้อยู่ช่อง Oshi Biker วันนี้เราจะมาแข่งโกคาร์ทกันนะมาลงขับโกคาร์ทกัน ครับผม ครับผม ไป แข่ง ขับโกคาร์ทกันท่านผู้ชม อึ๊บ อึ๊บโอเค โอ้ร้อน โอ้โหเมื่อกี้กูโดนเครื่องไปเต็มๆเขาบอกระวังโดนท่อกูโดนเครื่องเลย <laughs> โอเคท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมลุย ไปเดี๋ยวให้น้องไปก่อนนะท่านผู้ชม เอ้ท่านผู้ชมมาขับสี่ล้อบ้าง ขับแต่สองล้อวันนี้ขับสี่ล้อบ้าง โดนข้างหน้าก็น้องผมนะ มาขับด้วยกัน แล้วท่านผู้ชมฝนตกด้วยวันนี้ แขนไปโดนท่อไอเสีย ร้อนนี่ เขาบอกระวังท่อไอเสียกูโดนเครื่องเลย กูปาดเครื่องไปเต็มเลยเมื่อกี้ ไปแล้วท่านผู้ชม มันไม่เหมือนมอไซค์เลยนะ รู้สึกอันนี้จะ control ยากกว่ามอไซค์นะผมว่า น่ากลัวนะ มันมีการแบบล้อฟรีล้อหมุนด้วย เมื่อกี้เขาขับกันโหดมากเลยนะจะมีชุดก่อนหน้าผม ชุดก่อนหน้าผมก็ขับกันโคตรโหดขับกันโคตรเร็ว ผมนึกว่าผมดูแข่งบัวครับโกคาร์ทอยู่ ว้าวว้าวว้าวไปก่อนไปก่อน น้องชายผมขับโคตรเร็ว โคตรแรงอ่ะขับโคตรแรงอ่ะน้องชายผมอ่ะ ผมขับช้านะขับไม่รีบกลัวล้มไม่กลัวชนไม่อะไรหรอก รถมันแรงนะคุณผู้ชมโกคาร์ท ขี่พวกนี้ขี่มอไซค์ดีกว่าผมไม่กลัวนะเวลาขี่มอไซค์แต่กลัวเวลาขี่ขับพวกนี้ โคตรน่ากลัวเลย ไปละโอ้แต่รถมันแรงจริงนะแรงเหวี่ยงแรงอะไรมันเนี่ยดูดิ ไปละ วันนี้กูมากับกางเกงช้างนะ กูใส่กางเกงช้างมาขี่โกคาร์ทที่นครนายก ไปละ ปวดมือว่ะ เฮ้ย เกือบชนกูเกือบสอยน้องชายตัวเองละ น้องผมขับแรงอ่ะดูดิเชี่ยรถสายเป็นงูเลย เนี่ยอนาคตนักแข่งเลยเนี่ย นักแข่งไอ้เนี่ย Thailand Series เนี่ยอนาคตมาเลยนักแข่งดูจากทรงน้องชายผมแล้วได้มาก นี่ดูมีการซิกแซกเล็กน้อย นะ อนาคตนักแข่ง Thailand Series เลยเนี่ย นะผู้ชม นี่ดูเป็นไงเทโค้งเย็ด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 มีตูดปัดเล็กน้อย นี่ดู มีตูดปัดเล็กน้อยเดี๋ยวมาดูน้องชายผมดีกว่า นี่เป็นไง เย็ด เย็ดเป็นการดิฟโตเกียวดิฟ เย็ดโตเกียวดิฟ ผมจะขับช้าๆนะ ผมไม่กล้าขับแรง กลัว แม่งวิ่งโคตรแรง ต้องเบรกนะเมื่อกี้เดี๋ยวไม่งั้นผมได้กินยางแน่นอน นะเมื่อกี้ผมยังกดต่อนะผมได้กินยางแน่นอนโว้ยดิฟดิฟ ใจไม่ถึงนะผมใจไม่กล้าพอที่จะกดต่อนะเมื่อกี้แม่นำละ นี่เป็นไงไอสัตว์ไม่ไหวว่ะกดต่อไม่ไหวว่ะใจไม่ถึง ผมไม่กล้าขับแบบน้องนะน่ากลัว ดูดิมันขับดิเหี้ยโคตรน่ากลัวโอ้ย โอ้ ไม่กล้าขับแบบน้องอะน่ากลัวว่ะ แม่งขับแบบตูดปัดเลยอะ น่ากลัวกว่ามอไซค์อีกนะท่านผู้ชม โอ้ปวดตัวโคตรปวดตัวปวดขี้ด้วยตอนเนี้ย เฮ้ยเชี่ยกูไม่กล้าขับใกล้มึงเลยว่ะเหี้ยขับน่ากลัวชิบหาย ขับโคตรน่ากลัวน้องชายผมว่าผมไม่กล้าขับข้างมาเลยคือถ้าจะขับต้องแซงมันนะ โอ้ย น่ากลัว มันขับโคตรน่ากลัวเลย อยากแซงไหมอยากแซงนะแต่กลัวว่ะ ครับผม รอบสุดท้ายนะ โอเค รอบหนึ่งรอบสนามสุดท้ายแล้วนะผู้ชมไป อัดกันหน่อย ไปละ อ้าวลืม ชิบหายลืมเราต้องไปต่อ ลืมไอ้เหี้ยขับเกินรอบก็จะปรับเราปะวะ ชนะนะกูชนะได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้เหยียบมามิดตีนเลย ช้าช้า ไปหมดรอบแล้ว โอ้ยร้อน โอเคหมดรอบแล้วท่านผู้ชม จึ๊บท่านผู้ชม โคตรมัน มันไหม นี่โคตรมันนี่เป็น เครื่องรถตัดหญ้าท่านผู้ชม โอ้โหเหนื่อย เรียกได้ว่าปวดตัวไปทั้งตัวเลย นี่มีรถโกคาร์ทแบบ2คนด้วย อ๋อโอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Oshi Biker นะถ้ามีอะไรใหม่ๆแจ้งมาในช่องสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม
Can I be your super?